กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มางานวันเกิดเขาเด้อนี่ มางานวันเกิดเขา เขาบอกให้มาก็ข้อยก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอก ก็เพิ่งครั้งแรกนี่แหละสิได้อัดคลิป สิฝากฟังหน่อยเด้อ ถ้าเว้าบ่ม่วนก็พูดจาเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มันสิมีสองงานหน้าบ้านกับหลังบ้านนี่แหละงานวันเกิด ข้อยก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอก ก็อยากถ่ายลง YouTube นี่แหละ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ห้าสิบปีมาข้างหลังก็พอได้เปิดเบิ่ง ว่าคนเรามันก็อยู่บ่คือเก่าหั้นนะ ปีนี้ก็ยังหน้าตาดี ปีหน้าก็แฮ่งสิ อายุเราก็แก่เมือหน้าหั้นนะ อ่า สนุกสนาน คนนี้ก็กินแต่หมากหอยอย่างเดียวเลยนี่ หมดเป็นโลแล้วมั้งผู้เดียวนี่แหละ นั่นแหละเจ้าของงานวันเกิดเสื้อดำหั้นล่ะ ย่างไปย่างมาเลย นี่สิไปหลังบ้านแล้วบัดนี้ จากนี้ก็นี่ถ่ายกันไว้ มีแม่เฒ่ากับป้าสองคนนี่นะ แต่คนเว้าน่ะก็แม่เฒ่าพู้นแหละ คนจ่อยๆหั้นเป็นป้า เออ กินกันสนุกสนาน เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ความสุขแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส บัดนี้ก็สิไปชมหลังบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ข้างหลังบ้านนี่ งานวันเกิดคือกัน นี่เฮ็ดหยังกันบุ ตำส้มตำบ่บุ แล้วคนพายกระเป๋าอะไร เจ้าของงานวันเกิดเสื้อแดงอันนี้ย่างมา บอกให้ข้อยไปข้อยก็สิไปหน้าบ้าน เฮ้ยบ่ได้ไป สิไปหลังบ้านก็บ่ได้ไป สิบ่ไปแหล้ว แต่เมียมาบัดเมียบอกให้ไปหน้าบ้าน เมียสิไปหลังบ้าน ก็เลยว่าเออก็เลยไปลอยถอยถ่ายคลิปไว้บัดนี้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังได้กันอยู่หลังบ้าน กินกันสนุกสนานหลังบ้าน ม่วนคือเก่า ยายนี่ก็มาตักอิหยังบุไปให้เขาแก้ม กินกับแกล้มบ่ โหนเต้นแหละ เมียข้อยล่ะเต้น ความสุขปีละเทื่อ บ่แม่นว่าสิม่วนคุมื้อดอก อ่า เจ้าของงานวันเกิดก็เต้น เจ้ก็ตำบักหุ่ง จั๊วะจั๊วะ เออ อ่า เต้น พากันม่วน แต่มื้ออื่นนี่ดอกสิ สินอนพากันหนักหัวกัน อ่า คนเมาเว้ากันสนุกสนาน พู้น แม่นนะ จักสิเต้นก็บ่เต้น จักเป็นจั่งใดกัน เอ้อ นี่ เต้นกันก็ม่อมก็ม่วนยาวตั่ว อ่า พู้น เต้นกันก็เต้นแหน่บ่เต้นแหน่แหละ เมื่อยบ่หรือจั่งใดนี่แหละ อืม อ้าว นี่แหละ อยู่ข้างหลังแหละนี่ มื้อเดียวมีสองงาน อืม พู้น เต้น เมียข้อยก็พู้นกับน้าสาวพู้น พู้น เจ้าของงานวันเกิดก็เอาอย่างใหญ่ พู้น ตาอ้วนน่ะ พ่อใหญ่อะนะ เต้น มื้ออื่นดอกสิปวดขาดอกมื้อเช้าพู้นแหละ อ่า ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย